ขับรถอะให้ดูทาง แต่ถ้าใจอ้างว้างอะให้มาหาเรามาที่นี่เลยฉัตรชัยยนต์สูงเนินโคราชที่เดียวจบปิ้ง สวัสดีค่ะ FC ร้านฉัตรชัยยนต์ทุกคนนะคะ วันนี้เซลน้ำพึ่งค่ะ วันนี้เพิ่งจะมาแนะนำรถเข้าใหม่นะคะ Isuzu D-MAX 4 ประตู 1.9 Z Ddi ปี 2018 ราคา 489,000 บาท เรทผ่อนอยู่ที่ 8,000 ต้นๆ เท่านั้นค่ะ รับดอกเบี้ยพิเศษตลอดสัญญาเลยนะคะ เป็นยังไงไปดู จัดส่งมาให้แล้วค่ะ พร้อมแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะ รับเงินกลับบ้าน 30,000 ถึง 50,000 บาท ขับฟรี 45-120 วัน ออกรถฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรีจัด ฟรีโอนภาษีพรบป้ายทะเบียน รถสวย รถดี ที่นี่เลยฉัตรชัยยนต์สูงเนินโคราชที่เดียวจบ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รถบ้านแท้ไม่น้อย